เล่าบ่ได้ทำงานแต่ได้ปลดเกษียณน่ะแล้วไปไส โอ้ยครูบาเอ้ย จักสิหลอดบ่น้ำบ่ทัน จักสิยังบ่ยัง ให้อาตมายามแล้วได้บ่ ให้ก็หน่อยถามแล้วก่อนแล้วบ่มักพระ ไปถามแล้วเบิ่งว่า ยายก็เข้าไปผัวนอน จับตีนผัวเท้าเนี่ย พระมา พระหัวโปก็บอก แม่นมาอย่างเราคนที่ตายยังมาเหรอ ไผที่ใส่บาตรบ่เคยใส่บาตรเถื่อบอกพระไปแล้วอื่น เมียย่านผัวตายเฝ้าออกมานิมนต์กันหน่อย แล้วบ่มักพระไปทางอื่นก็ อาตมาบ่ได้ให้เราใส่บาตรดอกบิณฑบาตมาได้นี่เกือบเต็มบาตรนี่มิแต่เสียวให้เรากินที่ มายามเล่ายังว่า อยากเอากับข้าวพุ่นเราให้เรากินพร้อมพุ่น ยามบ่ได้บอกพ่อใหญ่ บ่ได้มาให้เจ้าใส่บาตรหรอกนี่โตนเจ้า เป็นจังไรซื้อๆดอก โอ้ยพอก็ใจดีเลย ลูกเขามันก็ทิมหมด พี่น้องก็ไปไปพ้น เหลือตั้งแต่เมีย พ่อก็ใจดีพ่อโลท่านก็นิมนต์ นิมนต์กันหน่อย เมียก็เลยนิมนต์เข้าไป ผัวก็นอนอยู่ อ๋ออย่าลุกอย่าลุกนอนอยู่หันละโอ้ยขอบพระคุณแล้วขอบด้วยแต่ว่ายาม พระก็เลยว่าโอ้ยพ่อใหญ่บ่ลืมบุญคุณตัว เจ้าเคยเปิดประตูเมืองให้พระเด็กๆเทื่อนึง20 กว่าปีมาแล้วจำได้บ่ ไม่หรอกจำไร จำไรดูเคยเปิดโอ้ยมวย พ่อใหญ่เอ้ยว่าแต่เกิดมากก็ตายมานำตัว แม่เลย เกิดปั๊บก็เอาเจ็บเอาป่วยมานำหนีบ่วิดดอกแต่ละคน แล้วแต่มันสิมาตัวพ่อใหญ่ เฮ็ดใจดีๆเด้อ อย่าสิหน่อยอกหน่อยใจว่าลูกเต้าบ่อยู่ โอ้ยอาตมาบ่ลืมบุญคุณเลยเขามายามนี่กินแน่บ่นี่สิเอาบ่นี่ เขาก็มีอิหยังก็มีโอ้ยบ่อยากพี่น้องเขาว่าอะไรเขาบ่เคยอะไร พ่อใหญ่ อาตมาบ่มีหยังสิให้เด้อ สิให้กินเอาบ่ ให้แล้วแล้ว ว่าน้ำพระเด้อ ว่าอย่างไร พระสิพาว่าน้ำเด้อพ่อใหญ่เด้อใจดีๆเอาไว้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอวานัม โอ้โห หัวโลโล สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าพุทธังธัมมังสังฆังไปจนปานาติปาตาเวปาราเววาลาเว อวเรติกา อะทินาอะทินารอรอจนหอดสุรา พ่อสุราเมรยะมัชฌปมาสุราเมรยะมัชฌปมา ตายสับ ตายตอนนี้ตอนรับศีลจิตบ่ได้คิดน้ำลูกกับหลานจิตบ่ได้ห่วงอีหยังบ่ได้ห่วงทรัพย์สมบัติบ่ได้คิดสร้างผู้นั้นบ่ได้คิดสร้างผู้นี้จิตมีพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติจิตเป็นบุญเป็นกุศล ใจขาดปัด จิตล่องละลอยไปเลยขึ้นสวรรค์ปั๊บไปเข่าล่างเป็นเทพบุตรอยู่เทิงผุนมื่นตาปึ๊บขึ้นเอ้า ทำไมเราหล่อเหลือเกิน นางฟ้าเต็มซ้ำนี่ตี โอ้ยขอคารวะท่านท่านผู้มีบุญ มีบุญได้ยังไงข้าเพิ่งตายเมื่อกี้นี้เอง ก็มีบุญนะสิ ท่านน่ะดีมากเลยก่อนตายในพระโปรดท่าน ท่านสมาทานศีลจนตาย จิตของท่านไม่ได้ห่วงอะไร จิตของท่านผ่องใสมีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจท่านก็เลยได้มาสวรรค์โอ้อย่างนี้เหรอที่เรียกว่าพระโปรดตอนสุดท้ายนี่จุดสำคัญมันมองนี่ไม่ไง ที่รักษาศีลสิปฏิบัติดีมาได้ก็สร้างแต่ว่าบัดสิตายมา เอาใส่กูมา เอาตุ้มโหมา เซ็ตเป็นเปรตเลย เลือกเอา เลือกเอา ขั้นบัดสิตายมาใช่ไรอีแต๋วก็ลูกมัน อยู่ใส่ ไอ้กูเบิ่งหน้ามันก็ เซ็ต มาเกิดเป็นหลานเขาดีให้เขาตีขึ้น ดีบดีก็มาเกิดเป็นหมากี่ขี้หลาน เสือก็เสือบ่เสือก็แล้วตัวไฟตัวมัน ว่าบ่ได้เว้าเล่นใน ขนาดอาตมาเนี่ยบ่ว่าแต่พวกมุเจ้าละพระก็คือกัน ถ้าอาจารย์อิทธิพลพวกก็ยังห่วงโอ้หมอนคือหลายแต่เฮ็ดจังได๋น้อหมอนเนี่ยเนาะ โอ้ยมันคือเป็นห่วงหมอนเนี่ยแต่น้อมันสิบ่ขาดบ่ได้บ่เนี่ยบัดนี้ ตื่นขึ้นมาก็ห่วงแต่หมอน เกิดตายกระทันหันมาแล้วเป็นหนูเลยเลยหันบ่ไปใส่ไหน <laughs> เพราะว่าแต่พ้นแล้วอาตมากำลังสร้างโบสถ์คือกัน ว้ายโบสถ์แล้วมื้อใดน้อคือแต่น้ำโบสถ์คือมาบ่ได้สร้างแล้วบ่แล้วก็สร้างเสาโบสถ์บ่ขอเขากินหรอก ทิมหันละ มาก็มาบ่มาก็แล้วมาเองมัน อาตมาก็ห่วงเจ้าของคือกันได้ยันเป็นเพจเฝ้าโบสถ์ บ่ได้เว้าเล่นเด้ จังว่าเดี๋ยวนี้อาตมาเนี่ยฮู้บ่อยู่วัดอาตมานั่น ผู้ดีๆเขาบ่เอาไปให้เด้ บ่มีเด้ว่าหลวงพ่อเจ้าค่ะ ลูกดิฉันจบธรรมศาสตร์มาเรียนอันดับหนึ่งในประเทศเลยเจ้าค่ะ ดิฉันไม่อยากให้ทำงานหรอกอยากให้บวชเป็น ตัวแทนพระพุทธเจ้าสืบทอดพระศาสนา อยากให้บวชกับท่าน บ่มี หลวงพ่อลูกเขาหน่อยจบราชภัฏอยากให้มันบวชบ่มี มีแต่ว่าอยากให้มันบวชจักหน่อยนะหลวงพ่อจัก15 มื้อ มันบวชตายยัง15 มื้อย่างผ่านวัดซื่อๆเสียผ้าเหลืองซื่อๆซื้อก็ไปกินเหล้าคือเก่า หลวงพ่อก็สั่งสอนเราที่สอนคือเก่าตัวเจ้ายังสอนบ่ได้ นี่มาให้พระสอนจังได๋ เอาไปเอามาหูบ่ล่ะมีแต่แนวขี้ไล่เอาไปให้ หลวงพ่อ ลิต้นขน่อยในเด้อ อีหยังเรา ลูกขน่อยมันติดยา แต่กี่ตะกอนก็เฮียนเก่งอยู่ พอ14 15 ปีแล้วโอ้ยบ่คอยเลย แต่อูเองนามเท่าไรเธอแล้ว อยากเพิ่งบารมีหลวงพ่อแน่ จะเหตุจังได อยากให้เอามาให้หลวงพ่อสอน ใส่แล้วลูกเจ้าอยู่ใส่เราพุ่นมันยืนอยู่พุ่น เปิดมันมา หามเอ้ยมานี่แน่ ลูกเพิ่นกับเขามาเขาฟุดกับฟัดเขามาผมยาวๆปึกซึกปึกซึก กราบหลวงพ่อแน่ลูก มันก็กราบบ่เป็นแล้วก็ จึกเอาแต่มือลงซื่อๆหัวมันก็บ่ลง อาตมาเลี้ยวเบิ่งโอ้ย เอาหลอดบ่น้อบัดนี้น้อง จักปีเหรอ ถาม16 ปีเหรอ16 ปีบ่ นาเป็นอย่างไรจังบาท ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มครับ มันเมาเหล้าหลวงพ่อไปกับหมู่ สลบ2 คืนเลย ขน่อยว่ามันตายขน่อยไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลให้ว่าสันว่ามันสิตาย บริตนแม่บอก ลิตนอยู่ครับ ลิตนแม่ไปยังจะไปกินเหล้า ก็ยังว่าสังคมครับ นี่ แม่เคยป้อนสมบ่ เฮ้อ แม่เคยป้อน ลูกสมบ่เอเอลูกหล่ะเอเอกินข้าวบ่แซ่บกินเหล้าเนาะจักเปกลูกเนาะจังสิกินข้าวแซ่บ แม่ว่าสมบ่ ก็บ่ได้ว่าแล้วครับ แต่ก็ไปกับหมู่ก็คินหมู่บ่ได้ครับ แน่ เอ้า หลวงพ่อถามแน่ อยู่ในท้องแม่จักเดือน9 เดือนครับ เสียค่าเช่าบ่ บ่ได้เสียครับ ฮู้บ่ว่าแม่หนักส่ำใด เฮ้อ ฮู้บ่ว่าอยู่ในท้องแม่เนี่ยแม่หนักส่ำใดยันรู้ลูกยันแทงลูก เฮ้อ บ่ฮู้แล้วครับผมบ่เคยเป็นแม่ โอ้ยบอกอันนี้ มันก็แม่นความมันที่มันบ่เคยเป็นแม่ก็แม่นความมัน อยากฮู้ว่าแม่หนักบ่หนักนั่นเอาบักพร้าวเด้อหน่วยใหญ่ๆมามัดเด้อบักพร้าวอ่อนนั่นแม่หนักส่ำใด โอ้ย ตายแล้วเด้อบัด เอาลูกผีบ้ามาให้ เอาให้หลวงพ่อถามแน่ระหว่างแม่กับหมู่นี่ ก็พ่อกับแม่นี่กับหมู่นี่ฮักไผหลายกว่ากัน ฮักทอกันครับ สิไปฮักทอกันจังไดหมู่มันบ่ได้เลี้ยง มันก็เลี้ยงอยู่มันเลี้ยงเรา โอ้ยเว้ย มันก็แม่นความมัน หมู่เลี้ยงเรา บัดเจ็บมานี่เจ็บย้อนไผล่ะ ก็ไปนำหมู่แล้วครับ ก็ไปนำหมู่ แล้วป่วยอยู่จังซี่มานอนโรงพยาบาลนี่หมู่มันมายามบ่เรา มันมาคราวเดียว มันคือบอกว่าผมเป็นเสี่ยวกันผมเฝ้าเด้อมันคือบอกว่า มันก็บอกว่าแล้วธรรมดาผู้บ่าวมันก็เฝ้าไปหาผู้สาวมัน ก็นั่นแล้วมันบ่หักเข้า มันก็หักอยู่ยี่สิว่าเขาบ่หักนี่เขาก็มาย่ามอยู่เนี่ย มันเถียงข้างๆคู่ๆมันหลงหมู่นั่น นี่สังคมมันเป็นแนวนี้ <coughs> อาตมาว่าเหตุจังไดน้อจังสิรอเอาบอกอันนี้บวชได้น้อปะ เกิดปีหยังเรา ปีจอครับ เดือนหยังเรา เดือนสี่ วันหยังเรา วันจันทร์ มันเกิดจังโมง เฮ้อเท่าดิ มันเกิดตอนงัวเข้าคอก โอ้ยหมาขี้ข้าน แม่นควมหลวงพ่อกินแล้วก็นอน ตีสองหมาบ่เยี่ยมห้อยก็บ่เข้าเฮิรน อ่านเบิ่งตี ลิโตนแม่บ่ล่ะ ลิโตนอยู่ครับ ลิโตนคือไปสั่น ก็ยังว่าสังคม เบ้าน้ำข้นติดยา ในไง พี่จ้อวันจันทร์เดือนสี่โอ้ยเบิ่งไล่มือ มือคือดำแท้บ่ได้ล้างครับ ห่วย ไล่มือนี่ตี้ตัวนี่ป้าตะโทมันไล่มือเศรษฐีตัวนี้ แม่นมือแม่น แม่นลูกเจ้าอีหลีอยู่บ่ก็ลูกขน้อยแล้ว พ่อก็แม่คือแหล่ลูกคือขาวก็จังว่าขน้อย มันเกิดมาบ่คือหมู่เลย ฝันกลางคืนเนี่ยตอนมันมีทองมันก็ฝันว่าเขาเอาสอยเส้นบางไงมาให้เลยเด้ โอ้บอกอันนี้คนมีบุญตัว โอ้สมพอมันงามกว่าพ่อกว่าแม่เบิ้งยิ้มเบิ้ง พุ่นน่ะแขวก็งาม เสียไปใส่ละเหลี่ยมหนึ่ง เอาเสาไฟฟ้าเป็นเบรกครับแขวเรื่องเงี้ย หัว เสียแขวไปเหลี่ยมหนึ่งโอ้เสียดายเนาะ คนมีบุญเด้นี่ หมาอิ่มเด้มันเกิดยามมื้อแลงนี่ ห้วยเฮ็ดดีๆบอกอันนี้เป็นเศรษฐีเลยนี่ แม่นบ่ครับแม่นนี่เบิ่งเส้นลายมือนี่อาตมาก็ทำทาสีไป นี่ เบิ่งลายมือโตก็ลายมือเฮาติเรา มันคล้ายๆกันเด้นี่ แม่นบ่ครับแม่นถ้าโตบวชนี่3 พรรษา4 พรรษาเขาดิ โตสึกออกไปโตรวยโลดเด้นี่ผู้สาวสิมามักโลดเด้นี่มันสิรอขึ้น แม่นบ่ครับแม่น นี่เบิ่งที่นั่นลายมือโอ้ยสะพองามกูพ่อกูแม่ผู้สาวเจ้าคนละเดียวนี่ เดี๋ยวนี้บ่มีครับตะกี้มีอยู่ 3-4 คนเดี๋ยวนี้หายหมด ก็หายตัวคนเมายาไผสิมามัก เอ้ยแต่งตัวดีๆเลยนี่มันหุ่นนายแบบเลยนี่เอาบวชสรุป ผมถามหมู่ก่อนครับ หัว สิไปถามหมู่จังไดก็หมู่กันนี่นะมันทีมกันมาไหนไหนก็หลวงพ่อบ่เคยมีหมู่ ห่วยเป็นยังสิบ่มีหมู่หลวงพ่อก็เป็นหมู่มีหมู่วัยรุ่นมาคือกันหลวงพ่อก็เป็นเด็กหน่อยมาคือกัน ก็บ่ได้ทีมพ่อทีมแม่เด้ก็มีแต่เอาพ่อเอาแม่เด้โตก็เบิ่งที่น่ะอยู่บ้านอันนี้มีเจ้าคนบวชนั่นน่ะผู้นั้นบวชแต่บวชได้3 พรรษามีรถมีลงสีเห็นบ่ แม่นอยู่เฮิม นั่นน่ะบอกพ่อบอกอันนั้นเห็นบ่ มีรถมีลงสีเห็นบ่น่ะเขาบวช3 พรรษา แม่นอยู่ครับ แล้วก็อีกผู้หนึ่งนั่นพ่อแม่แบ่งมรดกให้หลายกูมูเราลักหนีมาบวชน้ำกันลักหนีมาเดี๋ยวนี้ไปใส่ขายบวชแล้วเฮิม ก็นั่นที่บุญบวชเขาบ่มียังสิว่าบุญบวชบ่มีเด้อลูก